สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบมาพ้อกับแม่อ้อมอีกคือเก่านะคะเนาะมื้อนี้คุณแม่อ้อมก็จะพาไปเที่ยว Mont-Saint-Michel นะคะอ่าหลังจากที่จอดรถแล้วขับมาถึงแล้วนะคะ ก็ได้เดินทางต่อขึ้นรถบัสจะไปที่ Mont-Saint-Michel เก็บเงินได้ยี่สิบยูโรพี่น้อง <laughs> เฮ้ยคนโชคดีเนาะคะเนาะอืมอันนี้เราก็นั่งรถบัสนะคะ ต่อจากตรงที่จอดรถนะคะ มาประมาณหกถึงเจ็ดนาทีได้นะคะ จะมาถึงที่ Mont-Saint-Michel ค่ะ บรรยากาศ สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง คนโชคดีนะคะเนาะขึ้นรถก็เก็บเงินได้นะคะยี่สิบยูโรค่ะพี่น้องอืมลงจากรถบัสเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินต่อเข้าไปด้านในอีกนิดนึงนะคะในตัววิหารนะคะ Mont-Saint-Michel นี่คือวิหารที่อยู่บนเกาะโดดเดี่ยวกลางทะเลชายฝั่งตะวันตกนะคะ บริเวณจังหวัดมองแคว้นนอร์มองดีนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสนะคะเนาะค่ะแม่อ้อมก็อยู่ฝั่งฝั่งทางนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ไกลจากบ้านคุณแม่อ้อมนะคะเนาะ เขามาด้านในก็หาร้านอาหารกินก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ากองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะคะ แม่อ้อมก็มาถึงช่วงประมาณเที่ยงพอดีค่ะ ก็เลยต้องหาร้านอาหารกินข้าวกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะได้เดินขึ้นไปบันไดขึ้นไปตรงยอดวิหารข้างบนนะคะ จะได้ไปพาพี่น้องขึ้นไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะอืมสวยงามค่ะพี่น้อง ทานข้าวอันนี้ร้านก้นสวยค่ะร้านอาสามีนะคะเนาะอืมกับลูกสาวถือกันคัก <laughs> อันนี้เราก็จะกินเป็นอ่ามาซอสหอยนะคะเนาะหอยใส่กับอ่าครีมแล้วก็น่าจะเป็นไวน์ขาวนิดนึงนะคะ กินเสร็จแล้วก็ตามด้วยขนมหวานนิดนึงค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะช็อกโกแลตกับครีม กินข้าวเสร็จกันแล้วกลับไปเลยจ้า เดินทางต่อค่ะขึ้นบันไดไปเลยค่ะพี่น้องอ่าเพราะเราจะขึ้นไปบนยอดนะคะ จะได้เบิ่งบรรยากาศสวยๆข้างบนนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ ตรงกับวันหยุดวันเสาร์แล้วก็ฝั่งทางยุโรปนี่คือเด็กๆช่วงนี้คือปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมสองอาทิตย์ค่ะพี่น้องก็เลยคนมาเดินเล่นแล้วก็มาเที่ยวชมหลายค่ะมื้อนี้ Mont-Saint-Michel นี่จะเป็น มรดกโลกนะคะจากพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกนะคะรับประกาศนะ ด้านในก็จะมาประมาณนี้ค่ะเฮาก็แวะซื้อบัตรก่อนนะคะก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เสียค่าเข้าชมนะคะอันนี้แย่งกันจ่ายเงินพี่น้องเออเอ้าแย่งกันจ่ายโลด <laughs> ข่อยก็สิถ่ายคลิปอย่างเดียวล่ะพี่น้องอ่าเข้าแถวซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยนะคะค่าผ่านประตูเข้าชมก็สิบเอ็ดยูโรเด็กไม่ต้องเสียนะคะ Mont-Saint-Michel นี่ก็จะมีอายุราวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะคะพี่น้องอืมโดนหลายเก่าแก่หลายค่ะพี่น้อง เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆพี่น้องเพราะว่าวิหารอยู่กลางทะเลเนาะเขาสร้างขึ้นได้จังใดกันยังว่าพี่น้องขนหินขนอันนี้มาได้จังใดเนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้อุ้ยสุดยอดของเขาอีหลีค่ะด้านในของวิหารก็จะประมาณนี้ค่ะสวยงามขนาดค่ะจักเขาเอิ่นว่าอีหยังเนาะค่ะแม่อ้อมก็จำชื่อบ่ได้คุณพ่อบ้านเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่กะแม่อ้อมก็หลงก็ลืมค่ะพี่น้องอืมแต่ว่างามหลายพี่น้องเนี่ยค่ะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวลำดับต้นๆของประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ Mont-Saint-Michel วิหารอยู่กลางทะเลชายฝั่งตะวันตกในแคว้นนอร์มอนดีนะคะทางอเมริกาเหนือล่ะค่ะพี่น้องฝั่งทางยุโรปแต่ว่าอยู่ติดติดกับอเมริกาเหนือนะคะด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะสวยงามเก่าแก่มากๆค่ะจะเป็นวิหารไว้ให้แบบสมัยตะกี้เป็นเขาเอิ้นว่าหยังพระเป็นอันนี้นะคะแม่ชีจังซี้นะคะเพิ่นมาทำทำวัดทำหยังจั่งซี้นะคะก็จะประมาณคือวัดบ้านเฮานะคะเนาะแต่ว่าจะอยู่กลางแม่น้ำสวยงามมากๆค่ะด้านในก็จะประมาณนี้ชมเสร็จเรียบร้อยย่างเลาะเบิดเรียบร้อยเบิดแล้วก็ก็ได้เวลาจะจะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องอ่าถ่ายรูปแชะแชะแชะกันแหน่จักหน่อยก่อนจะกลับบ้านนะคะทุกคนเราก็จะแวะซื้อของติดไม้ติดมือนิดนึงกลับบ้านค่ะก็จะได้เป็นสมุดแล้วก็ตุ๊กตาหรือว่าของเล่นนิดๆหน่อยๆให้ลูกสาวเนาะค่ะเนาะเป็นที่ระลึกจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้แม่อ้อมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะคนสวย <laughs> เดี๋ยวกลับมาพบมาพ้อกันกับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ